ไปดูกันที่กลุ่มปตทครับเดินหน้าธุรกิจอาหาร Plant-Based หรืออาหารโปรตีนจากพืชนะครับร่วมทุนผู้นำระดับโลกด้าน Plant-Based ตั้งโรงงานผลิตในไทย ตั้งเป้าเป็นผู้นำในภูมิภาคนะครับพร้อมกับดึงเอาสตาร์ทอัพแบรนด์ดัง ลุยตลาดอาหาร Plant-Based ในไทย ตอบโจทย์ผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพและดูแลโลกไปพร้อมๆกันครับติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์ครับ
อาหารหลากเมนูหน้าตาน่ากินแบบนี้เชื่อไหมคะว่าไม่มีวัตถุดิบที่เป็นเนื้อสัตว์เลย ทั้งหมดล้วนเป็นผลิตภัณฑ์จากพืชหรือ Plant-Based ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ปรุงแต่งจนได้รสชาติ
อือหือคุณผู้ชมคะไม่บอกไม่รู้เลยนะว่า meatball ที่กินเข้าไปเนี่ยไม่ได้ทำมาจากเนื้อสัตว์ค่ะต้องบอกว่ารสชาติเนี่ยเหมือนจริงๆแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
ด้วยแรงบันดาลใจที่อยากซ่อมแซมโลก และตอบรับผู้บริโภคยุคใหม่ที่หันมาใส่ใจสุขภาพและช่วยลดโลกร้อน จึงเกิดสตาร์ทอัพ Brand Wicked Kitchen และกลายเป็นผู้นำผลิตภัณฑ์ Plant-Based ระดับโลก เตรียมเปิดตัวในเอเชีย โดยเลือกไทยเป็นประเทศแรก จับมือกับพันธมิตรในไทยอย่าง เอ็น อาร์ พี ที บริษัทร่วมทุนระหว่าง Innobic Asia บริษัทในกลุ่มบมจ.ปตท.ที่ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ No Food บริษัทย่อยของบมจ. เอ็น อาร์ Instant Produce หรือ เอ็น อาร์ เอฟ เริ่มวางจำหน่ายตุลาคม หกห้า นี้ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตราว ห้าสิบ สาขา ประเดิม สิบเจ็ด รายการสินค้าค่ะ เอ็น อาร์ พี ที ยังบรรลุข้อตกลงกับ Plant and Bean ประเทศอังกฤษ ตั้งบริษัทร่วมทุน Plant and Bean ประเทศไทย ตั้งโรงงานผลิต Plant-Based ที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ พระนครศรีอยุธยา กำลังการผลิตเริ่มต้น สามพัน ตัน วางแผนส่งออก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้าไทยเป็นผู้นำการส่งออกอาหารโปรตีนจากพืชในภูมิภาค โรงงาน Plant and Bean ที่ประเทศอังกฤษแห่งนี้นะคะ จะเริ่มไปก่อสร้างที่เมืองไทยในเดือนกันยายนค่ะ และก็จะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการได้ในไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วัตถุดิบหลักของ Plant-Based คือถั่วเหลือง ถั่วเขียว และเห็ด ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตรให้กับเกษตรกรไทย และตั้งเป้าว่าภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า ราคาจะถูกกว่าเนื้อสัตว์แต่ผู้บริโภคทานได้ค่ะ ทั้งคนที่ทานเนื้อสัตว์และไม่ทาน ต่อยอดพันธมิตรผู้ประกอบการร้านอาหารในไทย และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เราคงจะมุ่งเน้นในเรื่องของอาหารแห่งอนาคตนะครับแล้วก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ และที่สำคัญก็คือเป็นอาหารที่มาจากทางด้านการเกษตร ซึ่งจะช่วยเรื่องของการลดโลกร้อนด้วย แล้วก็ช่วยให้พี่น้องเกษตรไทยมีมูลค่าเพิ่มจากผลิตผลทางการเกษตรด้วยครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าสมมุติถ้าเราใช้พืชตระกูลถั่วเนี่ยกิโลหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับถ้าเราพัฒนาเป็น process ต่างๆเนี่ยจนไปถึงอาหารที่เราเรียกเป็น plant-based เนี่ยก็ตกได้กิโลหนึ่งก็ถ้าเป็นเป็นวัตถุดิบตั้งต้นก็เป็นพวกแทนหมูเทียมเนื้อเทียมเนี่ยก็กิโลหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับแต่ถ้าทำเป็นอาหารเลยเนี่ยมันก็จะได้ตกกิโลหนึ่งสี่ห้าร้อยบาท
คือจริงๆตลาด Plant-Based เนี่ยในยุโรปกับอเมริกาต้องเรียนว่ามีมานานประมาณ สามถึงห้า ปีแล้วนะครับมาแรงมากนะครับซึ่งไทยเนี่ยตอนนี้กำลังตามมาติดๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากอย่างที่รู้กันว่าการบริโภคเนื้อสัตว์เนี่ยก็หนึ่งคือไม่ดีต่อสุขภาพนะฮะสองคือไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะนะครับแล้วสามที่สำคัญที่สุดเนี่ยตอนนี้ราคา inflation เนี่ยบีบให้เนื้อสัตว์ต่อกิโลเนี่ยขึ้นเร็วมากนะครับ
แม้ Plant-Based จะเป็นผลิตภัณฑ์จากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ให้โปรตีนสูง ไม่มีคอเลสเตอรอล ดีต่อสุขภาพ เป็นอาหารแห่งอนาคต นอกจากจะเป็นพลังงานให้แก่ร่างกายแล้ว ยังเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยอีกด้วย คณิษฐา อมรเมธวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน.